สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาสาธิตวิธีการเข้าใช้งานเว็บไซต์ การพัฒนาสื่อการเรียนรู้ทรัพย์สินทางปัญญาและลิขสิทธิ์ค่ะ สำหรับผู้เข้าใช้งานทั่วไปนะคะ เมื่อเข้ามาในหน้าเว็บไซต์แล้วนะคะ ก็จะเจอกับ teaser ค่ะ ค่ะ จากนั้นนะคะ ถ้ายังไม่ได้เป็นสมาชิกนะคะ เราจะทำการสมัครสมาชิกก่อนนะคะ โดยต้องกรอกชื่อข้อมูลให้ครบถ้วนนะคะ สำหรับ password นะคะ ก็จะใส่ตัวอักษรพิมพ์ใหญ่นะคะ แล้วก็ตามด้วยตัวอักษรพิมพ์เล็กแล้วก็ตัวเลขค่ะ แล้วก็ทำการกดสมัครค่ะ เมื่อเราทำการกดสมัครนะคะ ก็จะขึ้นแจ้งมาว่าเพิ่มข้อมูลสำเร็จนะคะ แล้วก็ให้ไปยืนยันตัวตนในอีเมลที่เราใช้กรอกไปเมื่อข้างต้นนะคะ ค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะไปทำการยืนยันอีเมลค่ะ เมื่อเราทำการยืนยันอีเมลเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใช้รหัสแล้วก็ password ที่เรากำหนดไว้ในข้างต้นนะคะ ลองมาเข้าสู่ระบบดูค่ะ ค่ะ นี่นะคะก็คือเข้าสู่ระบบเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าสมมุติว่าเราลืมรหัสผ่าน เราก็จะมาลองเข้าดูนะคะ ในการลืมรหัสผ่านนะคะ โดยเราจะทำการใส่อีเมลที่เรากรอกไว้ในตอนสมัครอะค่ะ นี่ค่ะ ก็จะขึ้นแจ้งเตือนมาว่ากรุณาแก้ไขรหัสผ่านในอีเมลของท่านค่ะ เราก็จะกลับไปดูในอีเมลของเรานะคะ ค่ะ ก็จะขึ้นว่ากรุณาแก้ไขรหัสของท่าน เราก็จะกด เพื่อทำการแก้ไขค่ะ ค่ะ โดยทำการกำหนดรหัสผ่านใหม่นะคะ เมื่อยืนยันเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะขึ้นว่าอัปเดตผ่านค่ะ และเราลองมาเข้าสู่ระบบใหม่กันดูนะคะ ค่ะ ก็จะมาเข้าสู่ระบบเรียบร้อยแล้วนะคะ โดยเข้ามาในส่วนนี้นะคะ ก็จะเจอกับฟังก์ชันวิดีโอและแบบทดสอบค่ะ แล้วก็คะแนน ข้อมูลส่วนตัว โดยลำดับแรกนะคะ เราต้องเลือกดูวิดีโอเรื่องใดเรื่องหนึ่งก่อนค่ะ ในส่วนนี้นะคะ เราจะยังดูวิดีโอไม่ได้ค่ะ เราต้องเริ่มทำแบบทดสอบก่อนเรียนก่อนนะคะ เมื่อทำแบบทดสอบเสร็จนะคะ เราก็กดส่งคำตอบค่ะ ก็จะโชว์เฉลยข้อถูกข้อผิดค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็ปิดค่ะ แล้วก็ลองเข้าดูวิดีโอที่เราเลือกเมื่อกี้อีกรอบหนึ่งค่ะ ค่ะ เมื่อเราทำการดูวิดีโอเสร็จแล้วนะคะ ก็จะขึ้นให้เราเริ่มทำแบบทดสอบหลังเรียนค่ะ แล้วก็ทำเหมือนเดิมค่ะ เสร็จแล้วก็กดส่งคำตอบนะคะ ก็จะขึ้นข้อถูกข้อผิดขึ้นมาให้เรานะคะ จากนั้นก็ กดปิดค่ะ ค่ะ เมื่อเราอยากจะดูคะแนนของเรานะคะ เราก็สามารถกดดูได้ค่ะ โดยการเลือกแบบทดสอบ เรื่องไหนก็ได้ค่ะ แล้วก็จะโชว์คะแนนก่อนเรียนหลังเรียนให้เรานะคะ ข้อมูลส่วนตัว นะคะ เราสามารถแก้ไขได้ค่ะ อาจจะแก้ไข ที่อยู่นะคะ ค่ะ เสร็จแล้วก็บันทึกนะคะ ก็จะขึ้นว่าแก้ไขเรียบร้อยค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นในส่วนของฝั่งแอดมินนะคะ เราจะมาทำการล็อกอิน User และ Password ค่ะ เมื่อเข้าสู่ระบบเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะมาเจอกับฟังก์ชันการจัดการวิดีโอและแบบทดสอบ การจัดการคะแนน การจัดการสมาชิกค่ะ โดยเราสามารถ กรอกชื่อวิดีโอ ตรงนี้ได้ค่ะ เพื่อค้นหาวิดีโอที่เราต้องการดู ก็ได้ค่ะ ก็จะ ขึ้นมาค่ะ ต่อไปนะคะ เราสามารถแก้ไขวิดีโอได้นะคะ โดยเราจะลอง เพิ่มคำถามคำตอบ เมื่อกี้ถ้าเราไม่ได้เลือกคำตอบ มันก็จะขึ้นให้กรุณาเลือกคำตอบที่ถูกต้องนะคะ พอเรากดเลือกคำตอบ ลงไปนะคะ แล้วเราลองแก้ไขข้อมูล ก็จะขึ้นว่าแก้ไขข้อมูลเสร็จสิ้นค่ะ ก็จะเป็นการเพิ่ม คำถามข้อที่ 11 ขึ้นมานะคะ ค่ะ แล้วก็ ตรงชื่อการเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็สามารถแก้ไขได้ หรือเราจะสามารถแก้ไข ลิงก์วิดีโอตรงนี้ได้ค่ะ ถ้าเรามีวิดีโอ ใหม่มาลงอะค่ะ หรือว่าไม่เอาวิดีโอชุดนี้แล้ว ค่ะ จากนั้นเราจะมาดูในส่วนของการจัดการคะแนนค่ะ ในส่วนของการจัดการคะแนนนะคะ เราก็จะมาเลือกแบบทดสอบก่อนค่ะ แล้วเราก็ จะมาดูค่ะว่า มีผู้ใช้งานคนใดบ้างที่เข้ามาทำแบบทดสอบในชุดนี้ค่ะ โดยเราสามารถดูทั้งหมดได้เลยนะคะ อย่างคนแรกเราสามารถดูรายละเอียดได้ด้วยค่ะ นี่ค่ะ ก็จะโชว์ ต่อไปนะคะ จะเป็นการจัดการสมาชิกค่ะ โดยเราสามารถค้นหาสมาชิกได้ค่ะ ก็จะขึ้น ชื่อสมาชิกนะคะ เราสามารถยกเลิกสถานะของผู้ใช้งานได้ค่ะ ค่ะ ก็จะเป็นการยกเลิกสถานะของลำดับนี้ค่ะ และก็สามารถเรียกคืนได้ค่ะ ค่ะ นี่ค่ะ ก็จะกลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมค่ะ ก็ขอจบการสาธิตการใช้งานเว็บไซต์แต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ